สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็สายบุญครับพี่น้อง วันนี้ ทีมงานดาบชัยเจริญทรัพย์ มาด้วยกันสามคันครับวันนี้ มีน้องฟ้าลั่น แล้วก็ฮีโน่เขียว แล้วก็ป๋าชอมครับนี่ เอาไปบริจาควัดครับ วัดถนนน้อย อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาสามคันครับวันนี้ เอาแต่หินใช่ไหมป๋า เอาแต่หินใช่ไหมครับ โอ้ นี่กำลังใส่หินครับ เดี๋ยวมาดูว่า เดี๋ยวไปถึงวัด เดี๋ยวจะเทได้ไหมป๋าที่วัด ไม่แฉะบ่ รถไถ อ๋อ เมื่อวานฝนตกอย่างหนักเลยครับ ท่วมบ้านกรวดเลยเมื่อวาน เต็มแล้วครับ เอา ยังไม่เต็มครับ ใส่อีกตักหนึ่งเอา นี่ครับ โอ้ สวยงามเลยครับนี่ เอา ตอนนี้ก็ใส่แล้วครับสองคัน รอฮีโน่เขียวครับ กำลังใส่ครับ นี่ครับ น่าจะเกือบ 10 ตันได้ครับนี่ ประมาณไม่ 8 ก็ 9 กว่าครับนี่ มาด้วยใจครับ ทำบุญ วัดถนนน้อยนี่ก็จะอยู่ใกล้ๆบ่อดินที่ทีมงานดาบชัยเจริญทรัพย์ขุดอยู่นี่ครับ บ่อ 10 ไร่ครับ บ่อ 10 ไร่นี่อยู่บ้านถนนน้อย วัดก็จะอยู่วัดถนนน้อยนั่นแหละครับ เราจะไปแต่หินก่อนครับวันนี้ นี่ครับ รอฮีโน่เขียว น่าจะเกือบเต็มแล้วครับนี่ เมื่อวานฝนตกหนักครับ งานวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าอยู่บ่อไม่มีปัญหาครับบ่อวิ่งได้ แต่ว่า จะมีปัญหาก็ที่เทครับ หน้าฝนแล้วเนาะ <laughs> ที่เทก็ ลำบากครับ คอยดูว่าป๋าชอมจะ มี ที่เทที่อื่นอีกไหมครับ เอา เต็มแล้วครับฮิโน่เขียว รถดัมซิ่งนนดินแดง วันนี้มา3 คันครับ ขาดเหลือยังไงวิ่ง เดี๋ยววิ่งเพิ่มครับ ป๋าชมครับเป็นคน จัดคิวรถมาครับวันนี้ ป๋าชอมบอกไม่เย็นครับว่าอยากทำบุญไหม ทำบุญได้ครับเอาหินบริจาควัด เราก็ตกลงเลยครับนี่ มากัน3 คัน โอ้ เขียวนาโน โอ้ จะหนักจะเต็มครับนี่พี่น้อง สายบุญครับนี่สายบุญ อ๋อ ประมาณกี่ตันนี่
ไม่ได้ดูเลย
<laughs> มองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นหรอก โอ้ไปเทียบเขาไม่ติดเลย รถเขาหล่อมากเลย
นี่ครับ เดี๋ยวมาดู ซูซีกันครับนี่ ฟ้าลั่นกับ ฮิโน่เขียว เอาไปแล้วบอก เราจะไปดูที่วัดกันครับ ป๋าถือบินมาแล้วครับนะ ถึงแล้วครับวัด เป้าหมายแต่ยังไม่รู้ที่ทีครับ
โอ้บักใหญ่เลย
ฮะ <laughs> โอ้ นี่ครับ เอาไม่รู้ว่า เจ้าอาวาสจะให้เทตรงไหนครับ มาสามครับวันนี้มาสาม อย่าถามหาสี่เด้อพี่น้อง <laughs> มาสามคันครับวันนี้ โอ้ รถไถไหม ใหญ่คักอีหลีครับนี่ ปาด พี่นาย ดันดินกองหนึ่งคือไม่ต้องเหยียบหรอกเนาะ
ปล่อยปล่อยเลย
<laughs> เอา นี่ครับ เอา เทดินก่อนครับนี่ มาดูเสกเกมครับคันแรก เจ้าหินปูทางครับ เละครับดินเหนียว เอาดินทรายมาโรยหน้าก่อนครับ เอาทำบุญทั้งหินทั้งดินครับวันนี้ ได้บุญกันทั้งทีมงานเลย <laughs> โอ้ดินทรายครับพี่น้อง โอ้คิตตี้ครับ
คือที่เราครับ
สามคันที่ใส่หินก็ รอเทหินอย่างเดียวครับ
ก็ฝังไปในดินเลย
เพราะว่า
เสียเกมครับ
ไปใส่ดินไม่ได้ครับ
จัดมาแล้วเที่ยวแรก อ๋อเดี๋ยวแจ็คใส่ยูทูบด้วย
<laughs> ไอ้รถทีมงานที่อยู่โบครับ วิ่งดินเทน10 เที่ยวครับนี่10 เที่ยว ดินทรายครับ ถ้าเทหินไปเลยมันเสียดายหินครับนี่พี่น้อง ดินเหนียวอย่างนี้ครับเทไปไม่อยู่แน่นอน ไม่เป็นรูปร่างทางหรอกครับ โอ้ มาดูรถไถคันใหญ่ๆกันบ้างครับ โอ้ดันกองหนึ่งดันทีเดียวเอง <laughs> ดันทีเดียวเลยเนาะ โอ้ดันมาน้องไหนลงมากอง <laughs> โอ้ สุดจัดครับ กองหนึ่งดันทีเดียวเลย ดูคันต่อไปครับฟูโซไฟเตอร์ รถแรงประจำทีมงานครับเครื่องใหญ่ที่สุดครับนี่ มาดูคันที่สองครับ โบกเลยป๋า โบกเลย เยี่ยม โอ้ สายเดินหอบครับนี่ นี่ครับ ขนาดเอาดินมาเทครับ ยังไปไม่ได้เลย ถ้าหินครับ ไม่ต้องพูดเลยครับนี่ ไม่พอแน่นอน สามเที่ยว น่าจะได้ไปเอามาเพิ่มครับหิน ไปดูเทดินปูไปก่อนครับ มาดูป๋าใหญ่ครับ โอ้ ป๋าใหญ่ได้หกล้อใหม่ครับนี่ โอ้ ลำยองครับ ลำยองคันใหม่ <laughs> โอ้ สีนี่จี๊ดจ๊าดเลยครับพี่น้อง โอ้ ลำยองครับ ทำสีมาใหม่ครับนี่ โอ้ คิดว่าออกมาจากอู่ครับ วันเราจะชมดิ เยี่ยม โอ้ <laughs> โอ้ รถใหม่ครับ ป๋าใหญ่นี่ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นสายบุญครับ ทีมงานดาบชัยเจริญทรัพย์ บริจาคหินและดินครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ